สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมียนาย
อืม
นี่ก่อน
นาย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 แหนง
<laughs> เออวันนี้ปลาลุงสีมันลุยนะครับวันนี้ฮ้อนฮ้อนขนาดประมาณสี่สิบองศา อยู่ตั้งบกบ่ไหวแล้วครับอยู่บ้านก็ฮ้อนนะครับวันนี้มาลงน้ำกกกันดีกว่านะครับ วันนี้มาเปิดซิง ครับคายไม่หรือแหน่งไม่นะครับ วันนี้เขาใจ
กี่เซนวะนี่
สามเซนกึ่ง
โอ้เหมาะ
ครับ
ไอ้นั่นปากวดกูนะ
ได้เนี่ย
ไปเราจะไปลุยด้วยกันนะสี่คนเซียนไซเหมือนได้อยู่นะครับหมูว่าง นะครับ
เป็นกึ่งได้แน่
ติดธุระ <laughs> มารุ่นกันพอครับ น่าจะได้รุ่น หมายนี่เคยมาตอนอึกก็มานะครับนี่นะครับ ปีแล้วนะครับเนาะ ปีนี้โอ้โหตั้งปืนหน้ามันจะเป็นยังไงของแต่คงแบบมีต่อนักนะครับเพราะว่า หน้ามันบ่ท่วมนะครับ เอาอุ้ยเป็นคนยัง
จับไม่เรือพอดีอ่ะ
<laughs> เออไป
ตัวเก้ามันก็สูง
เออ
ปัดเถอะ
มันก็ยัง
มันยังมันเยอะเยอะ ถ่ายจนเลิกแล้ว
ฮะ
เป็นแต่เรือก่อน จะลงจุดนี้แหละครับ ดักลงไป อืม
เป็นน้อย
เออ นั่ง
แห้ง
ลงตีลงเด่นมาโอ้โหจุดนี้นะครับ อืมเจ๊กงเลย <laughs> เจ้าบนว่าอันเนี้ยหมานที่สุดแล้ว <laughs> มดล้านนี่วะเอานี่เนาะ
พอเมียเดี๋ยว
ใจใจบัวแต่กัน
ฮะ
ใจบัวแต่
โอ้โหบัวบัวบัวหมด
น้ำตังก็สิของแกนของแต่แต่เนาะ ไอ้บัวแต่มันสีขาวยัง
อ๋อไง
มันจะเป็นสีขาวไม่รู้
อืม
ขาวมึกกึก
อ๋อ ไอ้บัวจะ
นุ่มนุ่ม
ไอ้บัวจะดีกว่าแหละ
โอ้สุดยอดกะ
อืม
ก็ไปเอาบริษัทที่ปุ่น
ไปนี่ต้องมัดขวดไว้ ต้องเป่าลงตั้งหลุมนะครับเนอะ ป่ามันวิ่งสวนมานะครับ
เลือกก่อ
เอ้ยก้อนลงก่อน <laughs> ลึกบ่ลึก
อย่าไปฝันเถอะพอไปแล้วริวริวลงแล้ว
ตอนมาหินเมีย มีหินหมดแล้วกัน แล้วมึงเอาจะได้มันมีคนกลับมาไหนนี่คือเนี่ย
ปล่อยให้
ปล่อยจะได้
ปล่อยไปปล่อยมันไหลไปปาด
โอ้โห
โอ้ ปัจจัยเยอะบ่ ก่อน
ย้อนต้องกำขวดไปด้วย อุ้ยลงไหมอุ้ย
ผมว่าแล้วปล่อยปล่อยปล่อย
กำพูดอุ้ย ฮะ ปล่อยไปแล้วกัน
ได้มาได้จะไปหอกันปุ่นกะ อุ้ยมันสูงเลย
มาแล้ว เป็นเล็ก เสียผมเป็นหัวหน้ามา มันกระหิน
เจอก่อนเจอเลยกัน เจอก่อน ปัด เบ้ย ก่อนมันยากนะบ้า
โอ้โหขามาถึง
อุ้ย เอามาก่อน
ดึงมาอุ้ยดึงมา
นั่นน่ะมัน
ดึงความนะเพ่
มันวางบ่ได้อ่ะ เอาขึ้นมาก่อน
น้ำ
บ่ได้บ่ได้
แล้วเกินก็มันต้องลงท้องผม
เลิกมาเลิก
ฮะ
เลิกอยู่
อุ้ยขึ้นนะเพ่
มือมึงถือในก็นั่น
บ่ถึง
เอาขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ย
ใจ เลิกล่ำ
ไม่แปดสิบไปมาถึงก็เอ๊ะ
มันออกยากไง เวลาเราสาวไว้เนาะ ยืดอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวอุ้ยที่รักเนี่ย
เออ
เราอีกทีครับ
มันใจอะบ้า
ครับผม เอาเอาไม้ยาวๆให้ก่อน ผมจุโรดมันตัก พักอยู่กลางเลยไม่ อยู่เรือเนี่ย
เดี๋ยวมือมันลุงก่อน
สิบ
เดี๋ยวมือมันรูดมือ
ไก่อะไรนะก่อนป่ะ
ไก่ก็ไม่เนี่ยไม่
โอ้บัทึกก็ประเดี๋ยวนี้
ไม่ยาวๆให้ก่อนเนี่ยไม่อยู่เรือเนี่ย
ก่อนเอาไม้บอกก่อนนะ
ไม่ไม่เนี่ยพูดเนี่ยยาวๆไปเนี่ย
เอฟซีจะว่าโอ้อันตรายเด้อ
ถึงแล้วมันได้ก่อนแล้วอุ้ย
เสื้อชูชีพก็มีเนาะ
อีกอ่ะ
นี่นะมันขำยังไงเนี่ยมันขำยังไงแน่แน่ไงฮะ
นี่ต้องเสื้อชูชีพเลยเนาะ ฮะ ก็แล้วเนาะ
อันตรายนะ
เออถึงแล้วเหรอ
เออตัวละ
อ๋อหมออันน่ะ
อืมถึงถึงถึง
น้อยเดียวน้อยเดียว
ปล่อยแล้วไง
อุ้ยเลาะข้างนี่อุ้ย
ถึงปล่อยเลย
ปล่อยนี้ปล่อยเลย
ปล่อยเลยอุ้ยเออ
ไอ้ได้อยู่กับบอกคอไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแน่งอยู่วันเนี่ยนั่งแน่งแน่งที่แหละ ที่กับมันนั่นเนี่ย
เอาเลิกนี่มันกลางเลย
อยู่เนี่ย
อืม ไปอุ้ยเฮาลงไปอยู่หลุมท่า อุ้ยไปนี่เนอะได้ข่อยไปอยู่หลุมท่าเนอะ
อยู่พออยู่บนไปละ
เออ
ถึงไป ตอนตอนตื่นแล้ว
เออไป
ปัดเข้าของเนี่ย
ฟังกุ้งตื่นแล้วนะครับ
เปลี่ยนของ
โล่งอยู่เนาะอุ้ยเนาะ
พันตรงทีมึงเนี่ยบ่
ถ้ามันมีต่อมันอยากกับลกไปหน่อย โอ้น้ำมันลึกปีนี้แปลก ช่วงนี้ ก่อนนั้นฝนมันตกนะครับแต่น้ำมันบดคุ้มฝนตกอยู่ ตกหนักๆก็น้ำมันขึ้นมาครับ ลองหมดสักกรรมนะครับเดี๋ยวก็คงจะย้ายไปอยู่ในน้ำตื้นๆนะครับแต่นี่อันตรายนะครับ น้ำมันของพื้นที่ เดี๋ยวจะลงตานี่ครับลัดเข้าไปกลางผมโมโหจะได้ก่อนนะครับ มันจะลึกขนาดไหนน้ำ
นี่นะ
อืมหูจะลึกก็ เอ๊ะพอแล้วมันเป็นหาดลงไปเนี่ยมันน่าจะลึกลุง อืมนี่คายมันติด
ปืนปืนมันวางไงไม่ไงบอถ้าก็มันเลิกด
เนาะน้ำมันลึกปลาออกตัวใหญ่
ู
อืมโอ้โหพื้นที่นะครับตรงนี้จะลง หน้านี่ก็พอแล้วนะครับน้ำตื้น หลัก ครับลงไม่ถึงก้นหรอกครับ
เราอ้อมไหน
นี่กะ โอ้ อย่างที่คนอุ๋ยนี่ปลอดภัย <laughs> จะได้หัวน้ำลึกน้ำตื้น ไอ้นี่ความยาวประมาณห้าสิบเมตรครับ เดี๋ยวรอบแรกก็เดินอยู่เป็นผู้ลองร้อยก่อน <laughs> อันสักกี่หู
โอ้
ลูกสีแบบปะของดีละ
ผมได้บอก
ฮะ
กระป๋องมาได้บอก
เออเออนี่เป็นขี้ตะแล่นะครับใส่เบ็ดนี่สุดยอด
ปลาโท
อืม
เอาที่ไหนมาใส่อย่างนี้
บนบนหนอก
เดี๋ยวไปเอา
นี่เป็นนั้นปุ๋ยของมัน
เนี่ย เนี่ย
เออ
เดี๋ยวลุงจะควัก
ในเหยื่อป่า <laughs> เหยื่อเบ็ด
เหยื่อดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเหยื่อก่อน
เออ เออหาดอีนะ เดี๋ยวมาตัวสักกำกัน
ที่ที่นั่นอ่ะ
ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้
เลยแล้ว
เลยละเลยละไปแล้ว
ตัวใหญ่เลย
<laughs> หืม แหลก เห็นนักแก้ป่าปีนี้ สักตัวเลยครับ หาดเอี้ยก่อนแต่จอดซ้ายสุดยอด น้ำตื้น อืม ว่าได้นี่ ซื้อมาเป็น เล่น
สองตัว
โอ้ ปีนเนี่ยเหรอ
ปีน
เตาอยู่ลุ่มเพ่ โอ้สร้อยตัวใหญ่ก่อน
ไปยังนะตัวใหญ่น่ะ
สร้อย สร้อยน้ำกุ๊ก สร้อยหวานจวก ลาบสมอป่าน้ำไหล หวาน
เฮ้ยปันนี้
โอ้ไปหินอุ้ย
ไปหิน
ไปหินไปหิน ดูสภาพแล้ว โอเคอยู่ ไอ้ก่อนได้อยู่ โอ้ตัวใหญ่ตัวงาม สดชื่น เอฟซีตั้งมาดูอ่ะอยากจะไม่เอานะครับมันจัน นะครับเดี๋ยวเขานัดกันกำนะครับเนาะนะครับ อะไรก็ลุง
มีรู้
ที่แต่แรกมันจะอยู่ ข้างน้ำกุก
อยู่ที่กะ
อืม
อยู่เย็นๆกะ
อืม
ชอบอยู่นี่ที่
ตัว แค่เป็นไส้เดือนน่ะเนาะ
แค่เดือนนึงกะนะ
แต่ว่ามันสั้นกว่า
มันมันเหนียวเนี่ย
อ๋อ
เหนียวเหนียว
อืม เออนี่นี่
เนาะ มันก็
นี่ครับอืม
นี่ไง
ดี
ตัวมันนี่
เหยื่อป่าสุดยอด
โอ
เบ็ด้
นี่
อืม ที่แต่เละ อืม
แต่ถ้าน้ำแข็งใส่มันมากแค่ป่ะ
ซอยน้ำกก
เออก็จะรุด
อืม ตาใหญ่กับปากตัวใหญ่ขึ้น ข้างเรียกมาตา ตาไปปอใหญ่ล่างเนี่ย แล้วก็ช่วยกันปลดปลาเรียบร้อย <laughs> รอบนี้ได้กี่ตัว นะครับมันต้องซักนะครับ ใจแชมพูนะครับ ผงซักฟอก น้ำยาล้างจานได้หมดนะครับ ได้ หกตัว พอได้หลับอยู่กะแรงนี่นะครับ <laughs> ซักเนี่ยนะครับ ลงไป มัน มันหมื่นมันเหนียว
ฮะ
ไปรอบสอง เนี่ยอันนั้นตื้นๆเนี่ยต้องไปลึกแต่ไรกดตะคิว อืมตอนนี้ก้อนของเริ่มปล่อยมาทำรอบแล้วนะครับ ไปไม่ได้น้ำลึกนะครับ ที่ก่อน นะทำอย่าง กล้องจะเปียนะครับสมุดจะเปีย บัดตึกบัดตักก็แล้วเหรอก่อน บัดตึกบัดตักก็แล้ว
รอบนี้ประมาณสิบ
อี ตึกตักเลยไม่ต่อทั้งนั้น
ถามปุ๋ยแล้วมันตึกตึกตักตักก็
ฮะ
ถามเขาแล้ว
เว้ยนี่น้องเหรอ ตึกตักก็ แค่นิดหน่อย อาศัยความเหงาได้เปรียบ <laughs> อยู่ฝั่งคุณ ตึกอยู่ อ่าพนัก ป่าโดดดังอ่ะปลาดุกปลาดุกอยู่อ่ะ <laughs> ปลาดุกที่ไหนโดดดัง <laughs>
น้ำลึกๆขามันยังมาสักเตี่ย
วันจันทร์เดี๋ยวมาตุ้ยอำผืน มามาโซนี่กันก่อน มาเพ่เลยเนาะ
ลูกมุกกะหากได้ป่าต้นซ้าย
เอฟ ซี เหมือนจะอยากไม่เอวนะครับ เอฟ ซี ต้องมันดู
นี่ทำให้เนี่ยลากไก่ป่าต้นซ้ายนะ
เดี๋ยวพามาลุยกันเพ่นะครับ นัดประมาณห้าโมงแรง อืม คนก้อนวัดแต่กันรอบนี้สิบไป
เก็บไหนเก็บ
เก็บมาได้เดี๋ยวจะหวัน โอ้ ป่าอย่างโอ้ มันติดไปไม่เห็นละ <laughs> เอาล้อมเขาไว้เกิดตะกี้คบหางไว้ละ <laughs> เดี๋ยวโบเนอะ โอ้แน่
นี่เนาะ นี่เนาะ
เกี่ยว โอ้นะโอ้โอ้แล้วก็ตัวใหญ่อยู่
เก็บมาเลย
เข้าเฝ้าเนี่ยสบายมาก อันนี้ก็ถือว่ามันดูหมายไปก่อนนะครับวันจันทร์เนี่ยเขาจะมันลงเมื่อคืนกันดีกว่า ป่ามันน่าจะขึ้นเมื่อคืน นะครับ แต่สันนิษฐานอาจจะมีพายุมันแน่นะครับ
สองตัวตอนนี้ ข้างเรา
<laughs> สิบปลาย ได้กับตั้งปลาย
เก็บยังไง
ส่วนกันแล้วก็
ไหนหัวมัน
หลุมพูดเอา
เนี่ย
ติดตัวไหน
ใจแล้ว
จะได้พอสร้างเลยมาก้อยกันนี่
จับ
ไป
นี่ หลงลึกหลงลึก
ยัง
สอง
อืม โอ้ลุงสีเงาของตายใช่ไหม <laughs> ปะบุ้ง <laughs> ห้องห้องมาหือหยอกมดอ่ะ <laughs> ห่อนมาปึ่งเย็นกันเลย
ยำนี่ยำน้ำจัดเหมาะเนี่ยบัดได้ พูดกันง่ายอ่ะ
เอ๊ะ
น้ำไหล
เหมือนเหมือนปีแล้วแต่นะครับปีแล้วมาในรอบสองรอบสุดยอดได้กึ่งถังเนี่ย ก้อนว่าแค่มือหลอมเอาหมองปอซ่าปอนวันนี้ แขวนไว้เลยแก้กับแขวนได้
เดี๋ยวมีตัวเดียว
เอา เดี๋ยวหมด
หายไปเลยตัว
นี่นี่นี่เนี่ย สะสมเต็มไป ห้องป่าหลังเกาะหลังเกาะ มันเป็นเหงี่ยงนะครับเนาะข้างหลัง ตัวป่านี่นะครับ
นี่ปลาละก้อดิ
อืม
ตัวใหญ่เจ้าวะ
ฮะ
จักป่าอย่างก็
โอ้ยตัวตัวนั้นมันตัวน้อยกว่านี้ไปใจกะ
ฮะ
ที่บ้าเอาให้
นี่
เออ มันเป็นตัวใหญ่
ลูกสีว่าเก็บผักค่าซ่า
อันนี้ปลาตะเพียนก็ก่อนป่ะ
แล้วก็มันเป็นเคล็ดหลายๆแบบอยู่หลัง
แม่นอยู่
แล้วยังป่าซ้อยอำตัวนี่เหมาะนะ
อืม กระซ้อยจริงก้อยลำน่ะ รอบนี้ได้สองตัวเลยครับ
จะเป็นตัวใจ
มาปีแล้วนี่ ปลดปลดแป้นะครับรอบนี้ อืม
ยังไงยังเลยนี่พี่ยัน
มันติดหลังเต้ละ ฮะ
อ๋อพูดก่อน
เดี๋ยวกันปลดป่ากัน
เรื่องหินออกพอแล้ว
ติดอย่างนี้ครับ เอฟ ซี บอกว่าเฮือนอย่างก็แนะนำเอาตะไคร้ตัดเล็บตัวกันไกรตัดเล็บ มันติดตัดตัดเหงี่ยงครับมันจะตัดแห่ตัดแหน่งนะ
นี่ก็เผา
อ่าครับ อ่ะ เดี๋ยวซักขอมรอบครับ เดี๋ยวต้องให้มันรอบนะครับต้องอันใส่ขี้ยามออกนะครับเนาะเดี๋ยวเวลาปล่อยในน้ำมันจะติดนะครับ ขี้ยาพวกบ่อหินพวก เปลือกหอยกาบหอยนะครับ โอ้โอเค ได้ละ อ้าวคุณรุ่นรอบสุดท้ายรีบไปทำเมนูแล้วครับ <laughs> อืมนี่สักสิบไปน้อยๆก็เขา ก้อยแล้วเขาก็ก้อยกินย้อมๆกันเอาเนาะ
ไปกินนักตบ
<laughs> วันนี้วันนี้
ไปกินนักตบมือ
วันนี้ที่เข้าอดนักลงไปนะ
วันนั้นกับ
อืม ที่แรกก็จะย้ายโมงเนาะก็หน่อยมาตันนะครับสี่โมงปลายแล้ว ตะวันก็เริ่มจะกาบแก้วดิกๆแล้ว <laughs> อุ้ย โอ้หน้าหมับ ตึกตาก็อุ้ย ตึกอยู่กับตัวเดียวกันนะตึกตักกับกี้สองตัว <laughs> นะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามเมนูทั้งช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับหากินหาอยู่กันนะครับเนาะ มาอย่างอีก็ต้องก้อยป่า ไผ่ถนัดไผ่ถนัดมือขวาให้เจอให้ใจมือซ้ายเนอะเวลาโอดก้อยป่านะ
มือขวาได้มันเร็ว
<laughs> เออ เออยังยังจางซ้ายก็ใจมือขวานะครับมันจะมาถนัดเวลาโอดน้อยๆ <laughs> ป่าน้อย ยังรู้สีได้เปรียบกับจ้างทั้งสองข้าง <laughs> ลุ้นกันรอบสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้น้ำจะตื้นนะครับ
รักลุงแล้วกันนะ
ผมจะเริ่มเก็บแล้วครับ น้ำจะตื้นลงไปละ
ใหญ่กว่านะ บัดนี้
ไอ้ทางด้านขวาก็ใจมือซ้ายนะโอด โอดก้อยก้อยป่า
โตบ้า
สงสัยตอนมันขึ้นถ้าจะขึ้นดีถ้ามันขึ้นมาวันอย่างนี้นะ
โอ้
อืมคิดกับปีที่แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วมาก็ ทีมงาน เวลาดึงขึ้นในขาวเพี้ย ใส่ไปซื้อแหน่งนี่มันมันจับงามไง
ชับวัน
จับวัน
ไม่กล้าบานเนี่ยมาสุดละ
เออ สักตัวหลบนี่ ละลากไปก็เสียเวลา เมื่อรุ่นมันไม่คืนนี่กว่านะครับ ว่างเปล่า
เปรี้ยวเมียว
เออ
หินทั้งนั้น ซาใจเย็นแล้วนะรอบนี้นะ
เออ มา มีการแก้มือเกิดขึ้น อ่ารอบสุดท้ายนี่ได้สักตัวนะครับ เดี๋ยวเขาก็ต่อเนื่องเลยนะครับคลิป ใจหลงคลิปนี้เลยนะครับก้อยป่านะครับ เออที่แรกว่าจะก้อยป่ากันนะครับนับไปได้มาได้แปดตัว จะเอาข้างทนัดกำก็ตึ้งปอกิน <laughs> เป็นไม่เตือนหนึ่ง
หมดกำเดียวหมดแล้วกัน
ป่าน้ำกกเออโอเคนะครับก็เป็นอย่างเนาะทีมงานของกูคนนะครับเนอเดี๋ยวติดตามที่เมนูทั้งช่องชีวิตของนก เอฟ ซี นะครับ ปรากฏกับปนี้น้องยังมีอยู่จะมก
จะเหลือกันล่าง
อ่าลำลำสักกำนะครับ
ลงมานี่ไง
ใครชอบบรรยากาศไปอีกก็ฝากก็ติดตามกับช่องชีวิตคนนอกแหมช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี มาดูดิจะมานี่เตรียมมันเมนูมาตัวนะครับเนอะอย่าไปหวังหน้ามอหน้า
นะน้ำมันล่างอยู่นะ
<laughs> แต่มีแน่นอนของตายเนาะต้องซื้อเตรียมมานะครับเออประเภทหมูมาย่างกันข้างน้ำก๊กบรรยากาศ
นะ
ได้มันได้กับเป็นอย่างนะครับเนาะ
ใส่แจ
โอเคครับคลิปหน้าเอาป้ากันใหม่เอาวันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงานอืมครับผม
เมียนายนี่ก่อน